อันนั้นจิตแม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกนะ แล้วก็ไม่ได้ฟังใครนะ แต่แม่รู้ว่าเราต้องมีครูบาอาจารย์ และแม่ก็ยังอิจฉาทุกๆคนเลยว่า คือความอิจฉานะทุกคนมีว่า มีพระมารดา มีแม่เป็นที่ปรึกษาด้วยซ้ำ แต่แม่มีพระมารดาเป็นที่ปรึกษานะ แต่แม่ไม่มีกายสังขารมนุษย์เท่านั้นเอง ลูกเข้าใจยัง ลูกเข้าใจยัง แต่เรามีทั้งครูองค์ในของเราด้วย และมีพระมารดาด้วย และมีแม่ที่คอยให้คำปรึกษา มีอาจารย์พ่อให้คำปรึกษาได้อะ เข้าใจยังว่า
เจ้าค่ะ
มีมันดีกว่านะ ดีกว่าที่เราทำเอง ถ้าเราทำเองแล้วเราทำแล้วหลง แล้วก็บารมีเราไม่ถึงอะ องค์ในเราก็เปิดไม่ได้ เพราะว่าความหลงในตนเอง ลูกเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
แล้วบางคนบอกว่า การจะรับขันรับพานครูอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปที่ใดก็ได้ มันก็จริง ถ้าบารมีเราพอนะ ถ้าบุญบารมีและองค์ในเรามากพออ่ะ ไม่ต้องไป แต่ถ้าเกิดท่านองค์ในท่านต้องการให้ไปอ่ะ ให้รับกับครูบาอาจารย์นะ เพราะอะไร ลูกนั่งสมาธิสิ นั่งเยอะๆ แล้วลูกสื่อจิตกับท่าน แล้วท่านจะบอกคำตอบในจิตลูกเอง ว่าเพราะอะไร เราไม่ต้องไปถามใครเลย เราจะรู้ได้ด้วยตนเอง ทำสมาธิดู แล้วก็พิจารณา แล้วก็มีข้อสงสัยก็ถาม นั่งตั้งจิตถาม และคำตอบมันจะมาในจิตเรา ไม่ได้ยินเสียงนะ เราจะมีเรียกว่าโทรจิตอะ แล้วเราจะรู้แล้ว อ๋อ คำตอบคือแบบนี้เอง เคยเป็นปะ ใช่ไหม อันเนี้ยต้องปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติยากที่จะเข้าใจ
ใช่เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ปฏิบัติไม่รู้นะ ก็จะกลายเป็นว่า พอวันนี้ฟังรู้เรื่อง เดี๋ยวพอก้าวออกไปอะ
มึนละ
หายไปหมดแล้ว
ใช่
กลับไปเหมือนเดิม จริงปะ เหมือนที่แม่พูดเมื่อกี้เนี่ยว่า พอกลับไปปฏิบัติได้ไม่กี่วัน ลืมละ ไม่เอาละ มันก็เลยไม่มั่นคง การปฏิบัติเนี่ยมันยากนะ การทำความดีนี่มันยากนะ ไม่ง่ายนะ จริงปะ แต่การให้พูดด่าใครเนี่ยมันง่ายกว่าเนาะ การทำชั่วมันง่ายกว่า หรือว่าการที่ว่าร้าย หรือว่าทำลายคนอื่น มันง่ายกว่านะ จริงไหม
ใช่เจ้าค่ะ
การให้มานั่งสมาธิให้นั่งนิ่งๆเนี่ย ไม่ได้นะ ทั้งๆที่มันไม่ได้เสียเงิน ทั้งๆที่มันแบบว่า ไม่ได้นี่เลยนะ แค่เสียเวลาแล้วก็เราอยู่นิ่งๆอ่ะ เรายังทำยากเลยจริงปะ การปฏิบัติอะนะลูกปฏิบัติแล้วลูกจะรู้ว่ามันค่อยๆพัฒนาไป แล้วเมื่อเราทำเราจะรู้ว่ามันเป็นไปตามขั้นตามขั้นเราจะก้าวกระโดดไปเลยไม่ได้ ยังทำได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้5 นาที10 นาทีก็ตามนี้ทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้ไปแล้วเราก็จะมากขึ้นเป็น15 นาทีเป็นครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยทำเลยจะไปเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมันก็เป็นไปไม่ได้ไง โอ้แค่นั่งแป๊บเดียวก็ขยุกขยิกเหน็บกินแล้วเดี๋ยวจิตหลงไปนู่นจิตหลงไปนี่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาแทรกซ้อนแล้ว มันเป็นการเรียนรู้ไงว่าจิตเรา พัฒนาได้แค่ไหนในการนั่งอะการอยู่กับตัวเอง บางทีพอนั่งไปเนี่ยการนึกคิด มันจะมีเรียกว่าความทรงจำ ย้อนเข้ามาเคยเป็นไหม นั่นคือมันจะสอนเราไง เข้าใจยังทำให้เรามีสติพิจารณาว่าอ๋อจากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราไม่มีสติ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่เรียกว่าทะเลาะกับพ่อแม่ หรือว่าบางทีเถียงแม่ไป เถียงแม่ผู้ให้กำเนิดอย่างเงี้ยเถียงครูบาอาจารย์ไป วันนั้นเราไม่รู้หรอกเราจะเข้าข้างตัวเองว่าฉันถูก อะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่าแต่พอเราได้นั่งสมาธิแล้วอะ มันจะมีอะไรที่เรียกว่าตัวรู้มันจะเปิด และจะทำให้เกิดปัญญาทำให้เรามาพิจารณาว่าสิ่งที่เราพูดไปเถียงไปอ๋อวันนั้นมันมีเหตุอ๋อเข้าใจแล้วแม่เขาหวังดีกับเราอย่างนี้เอง อาจารย์เขาหวังดีกับเราอย่างไรเขาถึงได้สอนเราเตือนเราถึงได้ดุเราอย่างนั้นมันจะเกิดผล ที่ทำให้เรามีจิตสำนึกที่ดีขึ้นมาและทำให้เราระลึกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ท่านสอนเราท่านปรารถนาดีกับเราและเจตนาอคติจิตในใจเรามันก็จะค่อยๆคลายไปได้ มันจะไม่มีเรียกว่า อารมณ์โกรธอีกต่อไป แล้วเราก็จะมาเข้าใจไหมลูกจริงไหมเป็นไหม
เป็นเจ้าค่ะ
เคยเป็นนะ มันเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเรามีสติแล้วเราพาจิตเรามาพิจารณาแม้แต่การนั่งสมาธิแล้วพิจารณาแล้วพอมันจะระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ชีวิตคู่เราถึงเป็นแบบนี้มันต้องมีเหตุและผล ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นอะไรคือต้นเหตุอะไรคือสาเหตุ แล้วพอเรานั่งสมาธิไป เมื่อเรามีคำถามอยู่ในใจเราอยู่ในจิตเราเนี่ยเรานั่งไปแล้วมันจะมีคำตอบให้กับเราก็เพราะว่าลูกดื้อก็เพราะว่าลูกอะเอาแต่ใจ ก็เพราะว่าบุญหมดกันหรือว่ากรรมหมดกันแล้วก็เลยต้องพลัดพรากเราก็จะได้คำตอบตรงนี้ไง นะ นี่คือการนั่งสมาธิแล้วทำให้เรารู้ตัว เองรู้จักตัวเองมากขึ้นและทำให้เรา พาจิตเรานั้นน่ะเข้าถึงสภาวะ ธรรมและสภาวะกรรมดีมากขึ้นและทำให้องค์เทพที่อยู่ในตัวเราอะชัดขึ้นและสามารถที่จะเปิด เปิดจิต เปิดญาณท่าน ให้สอนเราได้อย่างชัดเจน แล้วเราก็สามารถบอกต่อคนอื่นได้ชัดเจน นี่แหละ มันจะเปิดทุกอย่าง เพราะว่าอะไรปะ แม้แต่การที่เราทำเนี่ย แม่จะบอกเลยนะ ทำได้นิดเดียว ทำได้ไม่มาก แต่เราลงมือทำ เราได้เรียนรู้แล้ว แล้วเราจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำมันจะก้าวไปขั้นต่อไปต่อได้ปะ ไม่ได้ มันก็อยู่กับที่อยู่อย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่เจริญสักที มันก็ก้าวต่อไปไม่ได้ แต่พอเราลงมือทำปุ๊บ เราก็ไปต่อได้ อ๋อ วันนี้มันเป็นแบบนี้ นะ จิตเราเป็นแบบนี้ เราจะรู้ตัวเราเอง อย่างเงี้ย ลูกทำ แล้วพี่เขาจะรู้ไหม ว่าเราจิตเป็นยังไง อารมณ์เป็นยังไง ตัวเรารู้ดีที่สุดจริงปะ เราจะรู้ตัวเรา แล้วจะรู้ว่า เอ้ย อารมณ์เราเปลี่ยนไปเว้ย พอทำสมาธิได้เดือนหนึ่งแล้ว 2 เดือนแล้ว เอ้ย ทำไมไม่เห็นอารมณ์แรงเลยนะ ไม่มีโทสะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วเรานี่แหละจะรู้ตัวเองที่สุดเลยแหละ ว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไง ไม่ใช่ว่าความเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติ หรือว่าการทำความดี ถวายบูชาเทพ หรือว่าถวายพระพุทธองค์เนี่ย จะรวย จะถูกหวยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ให้รู้ในจิตเราก่อน ที่แม่อธิบายให้ฟังตรงเนี้ย ให้รู้ในจิตเรา เราไปปฏิบัติธรรมที่วัดก็แล้วแต่ วัตถุประสงค์คืออะไร พระพุทธองค์ท่านให้เรารู้ว่า พิจารณาจิตเรา กายเรา ใจเรา จิตเราอ่ะ มันหลงไปแค่ไหน แล้วมันย้อนกลับมาพิจารณาได้ไหม แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้ไหม นี่คือการพัฒนาจิตนะ แล้วเราพัฒนาจิตเราปุ๊บ จิตเราดี คิดดี แล้วเรารู้แล้ว ไอ้สิ่งที่มันเป็นอกุศลเนี่ย มันมาทำลายเรา มันทำให้เราชีวิตพัง เพราะอย่างนี้นี่เอง มันก็ทำให้เรามีสติขึ้น และต่อไปอ่ะ บทเรียนตรงนั้นมันก็เป็นการเรียกว่าเป็นครูสอนเราใช่ไหม แล้วครั้งต่อไปเราจะมีคู่เราจะผิดพลาดอีกไหม ไม่แล้ว จริงปะ มันทำให้เราชัดขึ้น ทำให้เราแกร่งขึ้น แล้วก็เก่งขึ้น แล้วก็มีสติมากขึ้น ทำให้มีปัญญาพิจารณาอะไรได้มากขึ้น แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้ความรู้สึก แต่ใช้สติ นี่แหละคือผลของการปฏิบัติอันแท้จริงนะลูก ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็จะไม่รู้ ครูที่แท้จริงคือตัวเรานี่แหละ คือประสบการณ์ของเรานี่แหละ คือวิชาชีวิตของเรานี่แหละ ที่เราเจอผู้คนมามากมายหลากหลาย กรรมใครกรรมมัน กรรมเขา เราเห็น เราก็ไม่สามารถที่จะไปก้ำกลายได้ เราไม่สามารถที่จะบอกเขาได้ คนน่ะ แม้แต่ตัวเองน่ะ ลองพิจารณาดูสิ มีคนมาบอกเรา หรือแม้แต่พ่อแม่ หรือว่าครูบาอาจารย์เตือน เราก็แค่รับฟัง แต่เอาจริงๆความดื้อน่ะ มันลึกไหม
ลึกเจ้าค่ะ
ลึก รากลึกของความดื้อน่ะ มัน โอ้โห มันหนา กว่าจะขุดออกมาได้เนี่ย ใช้เวลานะ จริงปะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ไง ท่านถึงต้องมาพัฒนาใจไง พัฒนาจิต ให้คิดเป็น อ่านเป็น เห็นธรรมได้ และชีวิตเราจะมีความสุข และเมื่อเรามีความสุขใจสุขกาย แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรา ชีวิตเราก็เปลี่ยน คราวนี้พลังดึงดูดอะจิตเรามันดีแล้วไง ไม่มีอกุศล ไม่มีการคิดลบ การที่เราคิดไม่ดีกับแม่ ไม่คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ หรือว่าคนที่เรียกว่าปรารถนาดีกับเราอะ เราจะเข้าใจ พอเราเข้าใจปุ๊บอะแรงดึงดูดอย่างเงี้ย มันจะดูดสิ่งดีๆมาหาเรา ทำอะไรมันก็ดี ดีไปหมดเลยอะ แล้วลูกจะเห็นเอง นั่นคือผลลัพธ์ภายนอก มันต้องอยู่จากภายในก่อน